สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอไนซ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับการทำนายดวงแบบรายอาทิตย์นะคะสำหรับวีคนี้จะเป็นอย่างไร เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องของความรักนะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีธนู แม่หมอไนซ์มีช่องทางการติดต่อนะคะ Facebook Instagram หรือ ไลน์ นะคะ ใครสนใจกับการดูดวงแบบรายวันนะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะรายวันนะคะ แม่หมอไนซ์อัพไว้ทุกๆวันนะคะ เชิญเข้าไปชมติดตามกันได้เลย แล้วก็มีกิจกรรมที่ให้ทุกคนสามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะคะ อัพกันทุกเดือน เอาละค่ะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงนี้เป็นอย่างไร เงินงานความรักตัวชาวราศีธนูช่วงนี้เรียกได้ว่าเอ่ออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ เอาแต่ใจนะคะสำหรับช่วงนี้อยากมาก็มาอยากไปก็ไป ไม่ค่อยอยู่กับที่สักเท่าไหร่ ออกอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะสำหรับชาวราศีธนู มีโอกาสได้ไหว้พระทำบุญในช่วงนี้นะ สำหรับเรื่องของการงานชาวราศีธนู ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวหรือการลงทุนเหมาะไหมเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ หรือใครจะทำงานเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เรื่องของที่อยู่อาศัยก็ถือว่า work นะคะ ให้ ผลประโยชน์ช่วงนี้ได้รับผลประโยชน์ที่ลงทุนไปนะคะ แต่เรื่องของการงานระมัดระวังเรื่องของ ปัจจัยอื่นหรือคนอื่นๆทำให้งานมีปัญหางานสะดุดงานไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะสำหรับชาวราศีธนูทุกท่าน ก็ต้องบอกไว้ว่าสำหรับราศีธนู เรื่องของการงานอาจจะโดนบีบคั้นโดนกดดันโดนอะไรก็แล้วแต่ต้องทนผ่านไปให้ได้บางทีต้องมองเรื่องเงินไม่ไหวจริงๆก็ออกแต่ถ้าไหวก็ ต้องกัดฟันนะคะมันเป็นอารมณ์แบบชั่ววูบแบบวูบๆนะคะระมัดระวังตัวให้ดีก็พอเรื่องงาน ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของสายตาเข้าของมีคมแล้วก็แข้งขานะคะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เอาล่ะเรื่องของการเงินเก่งมากค่ะสำหรับเรื่องของการเงินทำงานขยันขันแข็งแล้วก็รู้จักการลงทุนรู้จักการประหยัดมัธยัสถ์อดออมช่วงนี้เรียกได้ว่าไม่ใช้ไม่จ่ายอะไรเลยถ้าจะใช้ก็คือแบบตุ้มเดียวถ้าไม่ใช้คือเก็บเก็บยาวนะคะแต่การเงินมักจะเสียหายเพราะผู้อื่นเสียหายเพราะคนอื่นนะคะระมัดระวังไว้ให้ดีเรื่องของการเงินในสำหรับวีคนี้นะเรื่องของความรักคนโสดก็บอกว่ายังอยู่ในสถานะที่ยังไม่พร้อมมีใครนะคะสำหรับใครโสดแต่ถ้าใครมีคู่มีคนรักช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะกันนิดนึงมาจากเหตุมาจากคนอื่นที่ทำให้เราสองนั้นต้องทะเลาะกันนะคะสำหรับชาวราศีธนูอาจจะต้องห่างกันสักระยะหนึ่งหรือปรับความเข้าใจกันหรือพักอารมณ์ร้อนๆของคุณให้มันสงบก่อนค่อยกลับมาคุยกันนะคะสำหรับชาวราศีธนู เอาละ เรียกได้ว่าช่วงนี้กดดันกันเยอะพอสมควรเลยนะคะ สถานการณ์ตอนนี้คุณยังดีที่คุณเนี่ยมีบุญเยอะนะคะทำให้เออยังประคับประคองตัวเองไปได้ ยังแบบผ่านพ้นช่วงวิกฤตตอนนี้ไปได้นั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีธนูสุขภาพ บอกแล้วระวังเรื่องของอุบัติเหตุแข้งขานะคะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แล้วก็ระวังเรื่องของเลือดลมนิดนึงนะคะ ลุกเร็วนั่งเร็วก็วูบง่ายนะคะ อาจจะต้องดื่มน้ำให้เยอะๆนิดนึงนะ เช็คสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอสำหรับชาวราศีธนูทุกท่านเอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการทำนายดวงชาวราศีธนูในวีคนี้นะคะ ก็ใคร ที่มีปัญหาก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปัญหาทั้งหลาย มาลายหายไปแก้ไขได้ด้วยดีนะคะสำหรับทุกคนทุกท่าน เอาละค่ะ แล้วกลับมาพบกับแม่หมอไนซ์สำหรับในคลิปหน้านะคะ หรือคลิปต่อๆไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ